นี่แหละที่ใจใฝ่หา นางฟ้าก็ยังสู้คุณไม่ได้เลย แค่คุณนั้นเดินผ่านมา ผมก็ละสายตาไม่ได้เลย แค่คุณยิ้ม ใจผมก็แทบละลายตกหลุมรักทิ้งไว้นานผมคงต้องตายโอ้นางฟ้า เหมือนหัวใจผมล่องลอยไปสู่สวรรค์อยู่ในฝัน Oh no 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 ขอรักสักทีได้ไหม ช่วยรักผมหน่อยได้ไหม อยากขอโอกาสได้ไหมจะกอดคุณไว้ให้นานนานแค่เสี้ยวนาทีที่เจอ แค่เพ้อไปมองสบตาคุณนั้นบอกเลยว่าทั้งหัวใจ ผมนั้นเป็นของคุณไปแล้ว แค่คุณยิ้ม ใจผมก็แทบละลายตกหลุมรัก ทิ้งไว้นานผมคงต้องตายโอ้นางฟ้า เหมือนหัวใจผมล่องลอยไปสู่สวรรค์อยู่ในฝัน Oh no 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 ขอรักสักทีได้ไหม ช่วยรักผมหน่อยได้ไหม อยากขอโอกาสได้ไหมจะกอดคุณไว้ให้นานนานแค่เสี้ยวนาทีที่เจอ ที่เพ้อไปมองสบตาคุณนั้นบอกเลยว่าทั้งหัวใจ ผมนั้นเป็นของคุณไปแล้ว รักผมสักนิดไม่ต้องมากไป แต่คุณช่วยกรุณาหน่อยได้ไหม รักผมหน่อยได้ไหม อยากขอโอกาสได้ไหมจะกอดคุณไว้ให้นานนะแค่เสี้ยวนาทีที่เจอ จะเพ้อไปมองสบตาคุณนั้นบอกเลยว่าทั้งหัวใจ คิดถึงกันใช่ไหม รักผมหน่อยใช่ไหม อยากขอโอกาสได้ไหมจะกอดคุณไว้ให้นานแค่เสี้ยวนาทีที่เจอแค่เพ้อไปมองสบตาคุณนั้นบอกเลยว่าทั้งหัวใจ คุณก็เป็นของผมไปแล้ว โอ้โอ้ คุณก็เป็นของผม ไปแล้ว และผมก็เป็นของคุณ ไปแล้ว